อ้าว หนิงหน่องสตาร์ทเครื่องไปไหนอีก ไปไหนอีกหนิงหน่อง ไปไหน
จะย้ายไป
ไปกรุงเทพไปแล้วเหรอ
ครับผม
ฮะ
บอกไปที่
ไปกรุงเทพ โอ้ยเนาะ แต่สายยาวอยู่แล้วนี่ เฮ้ยทำไมมันรั่วอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ยัง หนิงหน่อง ไปไหนอีกครับโอ้โห ให้เราไปไหน
เรา รู้กัน
ฮะ
ไม่รู้
เราไปไหน เรา ถอนยัง น้อง เอาไอ้คันนั้นออกก่อนนี่ มันเกะกะ ไอ้คันเหลืองอ่ะ เอาเข้ามาข้างในเนี่ย ฮะ เอาคันเหลืองเข้ามาข้างในอ่ะ ฮะ
จอดไว้ข้างในนี่
เออจะไว้ข้างในตรงนี้ข้างๆเนี่ย มันมันจะขึ้นยาก
อย่างไงมันมันให้หนักหรอ
ยกยกคนเดียวไหวเลยเฉยเลยอ่ะ เช็คน้ำก่อนครับ เอาคนนี้ออกก่อนเกะกะ อะไรนะ
เอารถไถไปส่งลูกค้า
ไทยส่งลูกค้าเอา
ครับผม ต้องเดินทางอยู่แล้ว
ฮะ ไหน น้ำเติมน้ำ ติดไหมเนี่ย ตัด เออ อะไรวะ ไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเอวเอวเอวเลยอ่ะ
เลย
ฮะ
ไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเลย
เออ
ฮึ่เลย
ไม่ได้ยินเสียงเอวเอวเอวเลยอ่ะ เอาเปิดไฟ เปิดไฟไซเรนด้วย โอ้ติดติดติดไม่ไม่ นั่น เปิดสปอตไลท์หลังด้วย
อะไรนี่บอก
เออเปิดสปอตไลท์หลังด้วย
ไปหน้าเหรอ
สปอตไลท์ สปอตไลท์หลัง เปิดสปอตไลท์ด้วยข้างหลังอ่ะ
เปิดแล้วตัว
ยังไม่ติดเลย ดึงสวิตช์ สวิตช์ไหนมีสวิตช์อีกอ่ะดึงดิ มีกี่สวิตช์ดึงให้หมด เออนั่นแหละ เปิดข้างบนด้วย เปิดไอ้ข้างบนด้วยนะ เออมา
เสียงอะไรอ่ะ
ก็เสียงอันนั้นไงเสียงไฟไซเรนน่ะ <laughs> ไปเลยไปเลย เออ
เปียกแน่
เลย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  เกียร์อะไรนี่ โอ้มีสปอตไลท์หลังด้วยครับ เสียงโคตรนิ่มเลยอ่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยไหม โอ้เกียร์อะไรเนี่ย เออไปจอดนู่นแหละแอบนู่นแหละ โอเค อ๋อ เบรกไว้เบรกไว้ล็อกลงมาเลย เดี๋ยวเอาบันไดลงก่อน เดี๋ยวไปเอาบันไดลงไว้ จะได้ไม่ต้องรถไหล นี่ เอาบันไดลงไว้เลย ลงไว้ข้างเดียวพอ กันรถไหล ใส่เบรกมือไว้แล้ว นี่ มาดูเบรกมือวะ <laughs>
เบรกมือ
ฮะ
เบรกมืออย่างสนามมะ
จะไหลไปไหนทีนี้
ไปใส่กับไปโลด
เออ โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาส้มลายมาก่อน
จอดตรงไหนนี่เทเลน
งานด่วน ฮะ
ถอยถอยมาตรงไหน
เดี๋ยวพี่เดินมา นี่แหละเดินหน้ามานี่ เอาหัวมานี่